สวัสดีนักเรียนป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาคูณสามหลักกันนะคะ จะเหมือนป สาม แต่จะเยอะกว่าจะมีหลักร้อยด้วยนะคะ ลองไปดูกันเลยนะคะ หลักหน่วยเดี๋ยวครูขอใช้สีฟ้าละกันนะคะ หก สอง สิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่งค่ะ อ่า เก้า สอง สิบแปด ทดอีกหนึ่ง สิบเก้า ใส่เก้า ทดหนึ่งนะคะ สี่ สอง แปด ทดอีกหนึ่งเป็นเก้าค่ะ หลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะคูณหลักสิบนะคะ คือเลขสี่ ครูจะขอใช้สีเขียวนะคะ ใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะคะ ใส่ศูนย์ตรงหลักหน่วยก่อน เพราะเราจะคูณที่หลักสิบนะคะ สี่คูณหก ยี่สิบสี่ ใส่สี่ ทดสอง แล้วทดสีเขียวนะคะ สี่ เก้า สามสิบหก ทดอีกสอง เป็นสามสิบแปด ใส่แปด ทดสามนะคะ ทดสีเขียวนะคะ หลักสิบ สี่คูณสี่ สิบหก ทดอีกสาม เป็นสิบเก้า ใส่เก้า ใส่สิบเก้าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในหลักสิบ ในหลักสิบ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยครูขอใช้สีส้มนะคะ หลักร้อยเราจะใช้ศูนย์ไว้ก่อนสองตัวที่หลักหน่วยกับหลักสิบค่ะ ใส่รอไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะคูณแล้วนะคะ สามคูณหกเป็นสิบแปด ใส่แปดนะคะ แล้วก็ทดหนึ่ง อันนี้เราจะทดสีส้มนะคะ สามคูณเก้า ยี่สิบเจ็ด ทดอีกหนึ่ง เป็นยี่สิบแปดค่ะ ใส่แปดทดสองนะคะ ต่อไป สามคูณสี่ เป็นสิบสอง ทดอีกสอง เป็นสิบสี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราบวกกันเลยนะคะ อ่า บวกใช้ผลลัพธ์ครูใช้สีดำนะคะ สองบวกศูนย์บวกศูนย์ได้สองค่ะ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่งค่ะ เก้าบวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกกับแปด สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหกนะคะ ใส่หกนะคะ แล้วเราทดสองนะคะ เพราะเราได้ยี่สิบหกนะคะ ทดสอง ต่อไป เก้าบวกกับแปด ได้สิบเจ็ด ได้สิบเจ็ด ทดอีกสองเป็นสิบเก้า เราจะใส่เก้า ทดหนึ่งนะคะ ต่อไป หนึ่งบวกกับสี่เป็นห้า ทดอีกหนึ่งเป็นหกค่ะ แล้วก็หนึ่งไม่มีตัวบวกนะคะ ชักลงมา เพราะฉะนั้นเราจะได้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสอง นะคะ งั้นเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่าง และเดี๋ยวครูทำให้อีกห้าตัวอย่างนะคะ งั้นเด็กๆวันนี้จะทำการคูณอย่างเดียวนะคะ ใครสงสัยถามครูได้เลยนะคะ เป็นรายบุคคลได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งไปที่ไลน์ห้องนะคะ สวัสดีค่ะ